สวัสดีครับ เอฟ ซี มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับมากันแล้วครับชอบหลังชั่งครับสองศึก ทั้งมวยดีวิถีไทยและเจ็ดสีนะครับควบคู่กันไปเลยนะครับโดยการสนับสนุนของ บี พี เอส สองเก้า นะครับ แอดไปก่อนนะครับอย่าลืมแอดนะครับแอดนำหน้านะครับแอด บี พี เอส สองเก้า ครับการเงินมั่นคงยวดจ้าดครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักเนื้อตัวนะครับวันนี้ของมวยดีวิถีไทย น่าเป็นห่วงอยู่ตัวเดียวครับก็คือเจ้าฉลามดำนายกวิทุงสงก็คือหนึ่งปอนด์นะครับ นอกนั้น ชิวๆนะครับ ธรรมชาตินะครับอ่ะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็จะได้รายงานได้ แบบเลื่อนๆไปเลยนะครับว่าใครขาดใครเกินก็คือไกลสุดก็คือเจ้าฉลามดำนะครับที่ขยับมาเป็นคู่เอกนะครับ อ่าซึ่งคู่เอกแรกเริ่มเดิมทีนั้นอ่าช่องเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจ้าก้องชัยไม่พร้อมครับถอนออกไป นะครับคู่ก้องชัยกับเจ้า เพชรทอง ถอนออกไปนะครับ ก็เลยดึงเอานิเชากับโคเล็กนะครับมาเป็นคู่แรกเลยนะครับคู่แรกจัดไปครับนิเชาอ่ะ คู่แรกจัดไปเลยครับนิเชานะครับ คู่ที่สองนี่เนตรพยัคฆ์ พบสมิงดำครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ อ่าเจ้าเนตรพยัคฆ์มาเกินจุดหก สมิงดำมาเท่าพิกัดนะครับสมิงดำลูกสวนนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบนะครับชอบมวยค่ายราวีลูกสวนครับเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนนี่ก็ อ่าเจ้าราวีก็ชนะไปนะครับชอบลูกชอบสมิงดำลูกสวนนะครับชอบนะครับ อ่ารายละเอียดก็อยู่ในคลิปแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงคู่สามครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับโจ๊กเกอร์กับ พรพิทักษ์พิทักษ์เวียงแคนหรือว่าสทถนอมบางปูเด็กขอนแก่นนะครับ อ่าเจ้าสมิงดำเป็นเด็กจันทบุรีนะครับอ๋อไม่ใช่เออใช่คู่คู่แรกสมิงดำจันทบุรีเนตรพยัคฆ์บุรีรัมย์นะครับ เจ้าโจ๊กเกอร์นครศรีครับจัดไปครับโจ๊กเกอร์แปะสายสีครับคู่แรกนะครับ พักนี้พรพิทักษ์นี่โอ้โหเดี้ยงดีเหลือเกินนะครับ ตามไม่ได้นะครับนะ รู้สึกคุณพ่อจะเป็นตำรวจนะทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นหมวดแล้วนะครับ อ่ะมาตอนคู่เอกเลยนะครับคู่เอกฉลามดำ นายกวิทุงสงครับพบเพชรแปดเลี้ยวสจวิชิตเมืองแปดเลี้ยวนะครับเพชรแปดเลี้ยวหรือว่าเจ้า ยอดเสนไก่มองบุญผลศรีมองบุญผลศรีนะครับ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีมวยขวาจาก ลพบุรีนะครับส่วนฉลามดำนี่สิบแปดปีขวาจากนครศรีนะครับฝีมือซ้ายหน้าหลักแรงนะครับ เจ้าฉลามดำส่วนเจ้าเพชรแปดริ้วนี่หายไปนานเหลือเกินครับดีกีก็แชมป์อะไรมันเป็นแชมป์มวยขนมต้มเลยนะ อ่า ไอ้เป็ดเพชรแปดริ้วนะ มาขาดหนึ่งปอนด์ไกลสุดของวันนี้มีปัญหาแน่นะครับฉลามดำนะครับจัดไปครับเพชรแปดริ้วคู่เอกนะครับ มวยเด็ดๆช่วงนี้ชอบมากๆนะครับชอบมากๆเลยก็คือ โจ๊กเกอร์แปะสายสี่นะครับแล้วก็เพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วสองตัวไปเลยนะครับ มาต่อกันที่ช่องเจ็ดสีนะครับช่องเจ็ดสีนะครับ เสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ คู่แรกหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับเพชรสังวานสสมานการเมนครับเมื่อเช้ามาเกินไปจุดสี่ อ่าสุดก็กอเต่ามาเกินไป มาขาดนะขาดเยอะด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ มาขาดจุด ศูนย์จุดแปด เมื่อเช้านี้เนื้อตัวผ่องแผ้วครับเพชรสังวานครับเตรียมตัวมากระชากเอาชัยชนะอย่างแน่นอนครับจัดไปครับเพชรสังวานสสมานกาเบนคู่แรกรายละเอียดอยู่ในคลิปแรกนะครับ อ่ะ เจ้าฉลามดำ คู่สองนะครับเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดเจ้าฉลามดำมาขาดจุดสี่ไอ้จุดห้านะครับ เจ้าเพชรนำชัยมาขาดจุดหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับผมทำเรียนแบบนี้นะครับ ประเภทฝีมือเจ้า เพชรนำชัยอย่าได้ประมาทเลยทีเดียวนะครับราคาตื้นๆค่อยเข้าดีกว่านะครับฉลามดำข่าวว่าไปไกลเหลือเกินไอ้สไลด์ปลาไหลใส่สเก็ตนะครับ ราคาไหลแรงเหลือเกินนะครับให้ราคาตื้นๆก่อนนะครับผมคิดว่าเจ้าเพชรนำชัยเนี่ย ของท่านสจเนี่ยสจโต้งเนี่ยผู้เคยแพ้มานะ มันเคยแพ้มาตั้งแต่นานแล้วล่ะตั้งแต่ไอ้ ฉลามดำชื่อมดคันไฟหรือว่ากสิกรนุ่นนะครับ ไม่ธรรมดาครับอย่าชะล่าใจนะครับให้มันตื้นๆก่อนค่อยเข้านะครับผมด้วยความเป็นห่วงนะครับ คู่นี้ใครก็ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่ นายโยท่าสลาหมดคือเจ้าฉลามดำหมดแหละนะครับแต่เรียนดำว่าให้มันตื้นๆก่อน อย่าได้ประมาทเพชรนำชัยโดยเด็ดขาดนะครับเผลอๆนี่ เป็นไปได้หมดนะครับ มาต่อกันคู่รองน้องคู่เอกนะครับ โชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณครับเมื่อเช้ามาเท่าพิกัดนะครับเอกลักษณ์สสมานกาเบนครับขาดจุดสองนะครับคู่ต่อกร เจ้าโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับด่านตมตัวสำคัญเลยนะครับรายนี้ยี่สิบเก้าปีเป็นหลานชายของวันฉลองเด็กกรุงศรีนะครับ ล่าสุดแพ้โมฮกหมูสุพรรณใหม่ ส่วนเจ้าเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับเสือตัวที่สิบแปดนะครับเสือเสือตัวที่สิบแปดครบเครื่องนะครับเข่าในเหนียว ล่าสุดแพ้น็อกอะไร เจ้าประตักสยามวีเคเขาใหญ่นะครับ คู่นี้ ก็อย่าประมาทโชคดีเลยกันนะครับหนักแรงนะครับนะลุ้นสกอร์ต่ำอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่คลิปแรกนะครับเข้าสองยกนะครับ พอหมดสองยกก็โดดเขาจะออกมาเลยนะครับนะมาอยู่ฝั่งเอกลักษณ์ยาวๆนะครับ มาต่อกันคู่เอกนะครับแรกเริ่มทันทีเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของฤทธิเดชแล้วก็เพชรนำโชคนะครับ เลยเอาเจ้ามังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ครับมาพบกับเจ้า เพชรโฟกัสรักชาตินะครับมาเข้าไปแทนนะครับคู่นี้มีคิวอยู่แล้วมีการทำการฟิตซ้อมอยู่ตลอดอย่างเจ้าเพชรโฟกัสเพิ่งต่อยไปหมาดๆนะครับ เจ้ามังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์หรือว่าในนามเพชรเจ็ดเพชรเจ้าภาพนะครับรายนี้ก็สำคัญนะครับเด็กบุรีรัมย์นะครับ อ่า ยี่สิบสี่ปีเป็นมวยขวานะครับ ประเภทมวยเข่าเมื่อก่อน ตอนนี้พัฒนาเยอะแยะนะครับส่วนเจ้าเพชรโฟกัสเนี่ยซ้ายล้วนๆนะครับ เพชรโฟกัสแอดสันป่าตอง อ่านะครับหรือว่าสิทธิ์ ทหารเอกนะครับคุณพ่อก็ทหารเอกชุมแพทัวร์ พ่อเขา ชุมแพทัวร์ผมก็ก่อนผมก็เคยเข้าไปอยู่นะครับนะ ขอนแก่นไปชุมแพนะครับก็เคยไปอยู่แต่กับเอ่ออะไรพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยมนะครับ อ่ะคู่นี้นะครับ มาเลยเพชรโฟกัสรักชาตินะครับจัดไปครับชอบหลายๆชอบแห้งๆครับวันนี้ อ่ะเด็ดๆนะครับสำหรับสมาชิกทางไลน์นะครับผมก็จะส่งไปให้ เหมือนเดิมนะครับนะ แต่บางตัวที่ว่าไม่นั่นอาจจะไม่มีในในในคลิปนะครับบอกกันตรงๆนะครับเรียนนำไปแล้วนะครับนะ ก็จะดึงเข้าห้องให้มันเต็มนะครับเพื่อทำการ พิจารณาไปเรื่อยนะครับ อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความอยู่รอด ของการมีการดำรงชีวิตนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับหนึ่งเดียวในวันนี้ เอาไปสองตัวเลยนะครับเพื่อว่าผมจะดึงเข้าในห้องด้วยนะครับดึงเข้าในห้องกลุ่มด้วยนะครับนะครับ อ่ะตัวแรกเพชรนำชัยนะครับทำสเต็ปสามไปเลยได้เลยนะครับ เพชรนำชัยเอกลักษณ์แล้วก็ เพชรโฟกัสนะครับสามตัวนะครับ เพชรสังวาน เพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับเอกลักษณ์สสมานกาเมนแล้วก็ เพชรโฟกัสรักชาตินะครับสามตัวรวยๆนะครับวันนี้ อยู่ตัวเดียวก็อย่าลืมบางทุนทุกอย่างเป็นไปได้หมดระบบปิดนะครับในความคิดของเราเป็นยังไงว่ากันไปนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับจากกระผมนักสู้วิชาปลูกขนมต้มนะครับ แบทเจลอย่าลืมนะครับอย่าชะล่าใจนะครับ อย่าชะล่าใจเลยทีเดียวนะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ